การนำเสนอรูปแบบการเรียนการสอนแบบผสมผสาน โดยดร.เจนจิรา ทิพย์ญาณ จากโรงเรียนสุราษฎร์ธานีสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพร โดยนวัตกรรมมีชื่อว่า กระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้คณิตศาสตร์แบบออนไลน์ ผ่านการใช้เครื่องมือดิจิทัล แบบผสมผสาน ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้แบบ Flipped Classroom จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ทำให้ครูในประเทศไทยและครูทั่วโลกต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีสอน ซึ่งอยู่ในรูปแบบออนไลน์ ดังนั้นเป็นความท้าทายของครูผู้สอน ที่จะต้องจัดการเรียนรู้เพื่อลดปัญหาความเกียจคร้าน เด็กปิดกล้อง ไม่เปิดไมค์ ขาดปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูผู้สอนและก็ผู้เรียน จากปัญหาดังกล่าว ดิฉันได้ออกแบบแนวทางในการแก้ปัญหา จึงนำแนวคิดของห้องเรียนกลับด้านมาใช้ โดยมีหลักการที่ว่าให้นักเรียนศึกษาด้วยตนเอง แลกเปลี่ยนในห้องเรียน ประเมินผลด้านความรู้ และนำมาบูรณาการกับ ที แพ็ค ซึ่งมีหลักการอยู่ทั้งหมด สาม ด้านด้วยกันนั่นก็คือ ความรู้ด้านเนื้อหา ความรู้ด้านศาสตร์และศิลป์ในการสอน และความรู้ด้านเทคโนโลยี ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ คุณครูได้ใช้เครื่องมือดิจิทัลแบบผสมผสาน ก่อนที่นักเรียนจะเข้าห้องเรียน ให้นักเรียนไปศึกษาจาก YouTube ThingLink และก็ Google Classroom ขณะที่ทำการเรียนการสอนออนไลน์ คุณครูได้ใช้เครื่องมือ Google Meet Zoom และก็ Canva ขั้นตอนในการเรียนการสอนมีทั้งหมด สาม ขั้นตอนด้วยกัน ก่อนเข้าชั้นเรียนออนไลน์ ขณะเรียนออนไลน์ และการประเมินผลด้านความรู้ ก่อนเข้าชั้นเรียนออนไลน์ ครูผู้สอนมอบหมายให้ผู้เรียนศึกษาบทเรียนด้วยตนเอง จาก YouTube ที่ครูผู้สอนได้สร้างขึ้น นอกจากนี้ครูผู้สอนยังได้จัดทำบทเรียนทบทวน ในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า ThingLink
ไหนก็ตามครูไม่ได้ว่ากัน เราเริ่มไปเลย สิ่งแรกที่จะต้องเจอนะคืออะไรก็ได้สีเหลืองสีเหลืองเร็วๆอะไรก็ได้สีเหลืองหามาหามาได้ไหม
กล้วยหอม
เออ
กล้วยหอม
โอเคได้ได้
หาได้ครับหาได้หาได้
โอ้ เล่นผิดอ่ะ
สีเหลือง เอาพิมพ์ชื่อพิมพ์ชื่อเออพิมพ์ชื่อนั่นแหละ โอเคนะคะ ลบอะไร element ออกไปนะคะ ต่อไปนะคะต่อไปนะคะ
ขณะเรียนออนไลน์ ครูผู้สอนสรุปเนื้อหา และทบทวนความรู้ของผู้เรียนที่ได้จากการศึกษาด้วยตนเอง ด้วยโปรแกรม Google Meet โปรแกรม Zoom โดยใช้การบรรยายผ่าน GoodNotes พร้อมทั้งใช้การถามตอบเพื่อช่วยตรวจสอบความเข้าใจที่ตรงกันทั้งชั้นเรียน นอกจากนี้หากมีการทำงานกลุ่ม ครูสามารถใช้ Canva เพื่อให้เด็กได้ทำงานกลุ่มแบบ Real Time การประเมินผลด้านความรู้ใช้การแบ่งกลุ่มผู้เรียน เพื่อนำเสนอแนวคิดหลักในการทำโจทย์แบบฝึกหัดผ่านโปรแกรม Zoom เนื่องจากมีความสะดวกในการแบ่งกลุ่มย่อย เพื่อให้ผู้เรียนได้ทำงานกลุ่ม และทำการประเมินผลโดยเพื่อนในชั้นเรียน และครูผู้สอนจะใช้การถามคำถามในการประเมินผล
วันนี้จะมาเฉลย ข้อที่สามค่ะลำดับแรกนะอนุกรม
หลังจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูประเมินความพึงพอใจ ต่อรูปแบบแพลตฟอร์มที่ครูได้จัดการเรียนการสอนขึ้นพบว่านักเรียนมีความพึงพอใจในแพลตฟอร์ม Google Classroom มากที่สุด และรูปแบบสื่อดิจิทัลที่ครูใช้ในการสอนออนไลน์ นักเรียนชอบ Google Meet มากที่สุด หลังจากการจัดกิจกรรม ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นผู้สอนพบว่าผู้เรียนส่วนใหญ่โต้ตอบมากขึ้น มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี และการแบ่งกลุ่มย่อยทำให้นักเรียนกล้าพูด กล้าเปิดกล้อง สำหรับบทเรียนจาก YouTube และ Project สิบสี่ ทำให้ผู้เรียนสามารถกลับไปทบทวนเนื้อหาและทบทวนแบบฝึกหัดได้ตลอดเวลา